เอามาดูกันดีกว่านะครับ ขอบังอะไรนิดนึงนะ จะได้เห็นชัดๆ นี่นะ หน้าแรก ที่ใส่อัลบั้ม จริงๆ อัลบั้มนี้ตั้งใจจะซื้อมาใส่ trading card นะ แต่ไปๆมาๆใส่ไม่ได้อะ ก็ไม่เป็นไร เอามาใส่อย่างอื่นแทน นะครับ อันนี้ก็เป็น บัตรคอนเสิร์ต สตาร์โตครั้งแรกนะครับ เราไปดูวันที่1โอ้บรรยากาศยังจำได้เลยร้อนมากวันนั้น รอคิวนะ อันนี้คอนเสิร์ต Blooming Season ของรุ่น2แล้วก็ Space Mission อันนี้ไม่ได้ไปดูผลเลือกตั้งนะ แต่ดูคอนเสิร์ตช่วงเช้าอย่างเดียว แล้วก็ Music Card High Tension เอาละทีนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ลองทายซิว่าสตาร์ทโตตัวนี้ได้ลายเซ็นของใคร พัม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  นี่ เป็นของ Music นะครับ นี่ Thank you for coming Sunrise It must be party time ตอนได้มาตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ ของ นะ member ที่ ดังๆ ก็ ถือว่าโชคดี <laughs> ระดับหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็ ไฮไลท์แค่นี้จบแค่นี้แล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมีอย่างอื่นให้ดูอีก เมื่อตอนเลือกตั้งเขาจะออกเป็น music card เป็นรูปลาย member เยอะแยะมากมาย อันนี้เอาให้ดู ก็คือเก็บทุกคนเลยครับ จนครบเนี่ย เพราะว่ามัน ตอนออกมามัน ราคาไม่แพงมาก ก็เลย เก็บ ทุกคนเลย อันนี้เรียงตามรูป โปรโมทเลยนะครับ สวยงาม center ก็คือ ปันนั่นเองนะครับ แล้วก็เรียงซ้ายขวาก็ไปตาม โปสเตอร์เลย นี่นะหน้าแรก นี่เป็น16คนแรกนะครับ หน้าหนึ่งเก็บได้10รูป อันนี้ก็เลยว่างก็เลยหาเอารูปอื่นมาใส่ ให้เห็นรูปชัดๆเลยว่าเมน16คนมีใครบ้าง ต่อไปก็เป็น under กับที่ไม่ติดเซมนะครับ นี่อันนี้ก็เรียงตามรูปนั่นแหละ นี้ด้วย ต่อมานี่ใคร รุ่น2ซะส่วนใหญ่นะ มีน้องนิวด้วยในนี้ <laughs> นิวอุ้มเหรอ นิวอุ้ม <laughs> ต่อมา ออมยังอยู่เลยตอนนั้นซิง5 เซตสุดท้าย ไหนๆก็ spoil แล้วก็ไปดูของเลือกตั้งครั้งต่อไปก็คือ เซตของซิง8นั่นเองนะครับ จะเป็น2ชุด ชุดนี้กับบัตรพนักงานอันนี้เขาเรียกรุ่นบัตรพนักงานใช่ไหมเจนนิสนี่หัวหน้ารักษาความปลอดภัย เนยนี่อะไรอะเลขาสุดสวย น้ำหนึ่งประธานผู้บริหารสูงสุด เธอปาหัวหน้าแผนกวิจัย ออนสายลับจากบริษัทอื่น แหม่ขนาดนั้นเลย อันนี้ซื้อมาไม่เยอะนะบางอันเปิดได้เองมันก็ซื้อมาใส่ทั้งซองไปเลยเพราะว่า จะได้ไม่ต้องเลอะเทอะเนาะ มันยังพอใส่ได้อยู่อาจจะ ย่นๆนิดนึงนะ <laughs> ไม่เป็นไรดูหน้าต่อไป นี่อะไรเนี่ยปูเป้ มายู นิว กอนแก้ว ชัดจัง ตาหวานแล้วก็จิ๊บ หมดแล้วยัง แล้วก็มีไม้ ทีจี้ผักขมแพนด้าสตางค์มิโอริ อันนี้เริ่มซ้ำแล้วออน เนย ทั้ง2ใบเลยแล้วก็แก้ว เต็มอัลบั้มพอดี จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เซต High Tension ครบๆเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้ามีใครมีขายถูกๆนะไม่ถึงแผ่นละ5 บาท10 บาทอะไรก็ทักมาได้นะครับที่เพจ Netventure นะครับ รับซื้อนะ อยากจะเก็บให้มันครบๆเหมือนกัน นี่ก็สวยงามนะครับ จริงๆอยากให้ทำอย่างนี้อีกนะมันจะได้ มีของให้สะสมแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นทำแต่บัตรอย่างนี้แล้วน่ะ musiccard ก็เสียดายนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยัง มีให้เลือกสะสมเรื่อยๆนะ เราเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นก็ได้ <laughs> โอเควันนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับกับ พวกการ์ดต่างๆจาก BNK นะ โอเค ไว้พบกันคราวหน้านะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝาก ช่อง YouTube นะ Netventure 24 นะครับ แล้วก็เพจ Netventure ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ